เล่นอะไรลูก ถ่ายรูปเหรอ ว้ายเล่นไม่ได้ลูกอันนี้เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ตรงนี้ป้าเอาเดี๋ยวนี้จะวางไว้วางไว้ บาปลูกบาปบาปบาปอันนี้บาปลูก เล่นไม่ได้เนาะ เล่นคอมพิวเตอร์ไหม
เล่น
นี่ไงเก้าอี้นี้ นั่งเลย
ไม่ หนูเอา
อันนี้ไม่ได้ต้องหงายท้อง
เดี๋ยว
เอาขึ้นเลยสิลูกปีนเลย นี่ยังคุณหนูจะมาเล่นคอมพิวเตอร์ โอ้ขึ้นไหวไม่รู้ขึ้นได้เปล่า
ไม่ ให้จากคุณจิ
เก้าอี้มันเลื่อนนะ ตาอุ้มขึ้นเหรอ
โอ้ขึ้น
เดี๋ยวตาเปิดพัดลมให้นะ คุณหนูจะเล่นคอมพิวเตอร์เอาดึงเข้าไปอีกสิลูก